สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ทางช่องทางนะครับอบ่าวเลขเด็ดนะครับซึ่งเป็นฮานอยสถิติผมในสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจด้วยนะครับก็นำบรรยากาศนะครับความสดชื่นมาฝากตอนเช้าๆ นะครับไม่มีอะไรก็มีแต่ต้นหญ้ามีต้นมะพร้าวเนาะนะครับ วันนี้นะสมาชิกวันนี้มีแนวทางเลขธูปปู่เวสสุวรรณโนเนาะผมจุดแล้วตอนเช้านะขอพรปู่เวสสุวรรณโนแล้วก็มีพัฒนาถือว่าเดินดีนะสำหรับสูตรฝั่งนี้อย่าลืมไปติดตามรับชมเนาะนะครับผมนะครับสูตรถือว่ากำลังไหลลื่นสำหรับพัฒนานะไม่ร้อยผ่านมาก็มาที่26นะครับสำหรับลาวพัฒนา ส่วนแนวทางยังถือว่าไหลลื่นอยู่นะครับยังน่าตามเนาะสำหรับพัฒนา แล้วก็ฮานอยนะเมื่อวานในฮานอยมัดรวมนะครับก็ ยังถือว่าเดินดียังไหลลื่นเหมือนกันสำหรับแนวทางฮานอยเนาะนะทุกๆสูตรทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดในมาชิกไม่ชัดเจนอย่างไรสมาชิกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้เนาะนะครับอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์ในมาชิกนะครับเนาะจากพี่มาชิกที่มาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไปด้วยแล้วก็ทักทายนะครับเวลาผมลงคลิประบบจะแจ้งเตือนนะครับผมรัฐบาลไทยจะรู้ร่มนิดนึงนะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอ่ะนะครับทักทายสั้นๆนะที่มาชิกเดี๋ยวไปดูสรุปผลฮานอยเมื่อวานกันนะครับผมเนาะยังไงขอเป็นวันดีๆใส่สมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับแนวทาง วันนี้ทั้งพัฒนาและก็ฮานอยนะครับไปดูสรุปผลกันครับว่าเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรนะครับผม นะครับมาดูสรุปผลเมื่อวานกันก่อนสำหรับแนวทางฮานอยสถิติเนาะซึ่งเป็นมัดรวมในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ ทางช่องอบ่าวเลขเด็ดขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ด้วยในมาชิก นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจเนาะเข้ามาแล้วนะครับผมเนาะ นะครับ สรุปผลก่อนนะครับเทียบเคียงสีน้อยเป็นมัดรวมนะครับผมเนาะนะครับ มากินนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ น้อยกิจนะครับพิเศษ ปกติ แล้วก็ VIP นะครับสรุปผลสีน้อยนะครับผม น้อยกิจ47935เนาะ479นะแล้วก็35นะพิเศษนะครับ61343 613แล้วก็43นะครับ แล้วก็ปกติ68893เนาะ68893นะครับแล้วก็ VP นะครับ45517เนาะ455นะ17สำหรับในรอบ VP นะครับผม เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ เมื่อวานผมเด่น3กับ7นี่มาเช็คนะเมื่อวานผมเด่น3กับ7บางคนเนี่ยนะครับ3ตรงเลยก็มีเมื่อวานนะครับอ่ะนะครับ มาดูสรุปผลเมื่อวานนะครับสำหรับแนวทางฮานอยสถิติผมเนาะนะเมื่อวานผมเด่น3กับ7 7กับ3สำหรับฝั่งนี้จะมีเด่นตารางด้วยนะฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะมาเช็คนะผมเนาะเทียบเคียงสีน้อยกินนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ กระชาติเมื่อวานนะครับ93586นะ935มีไหม35อ่ะกระชาติเข้าช่วงนี้เนาะ35ในมาชิกนะครับผม นะครับเข้าช่วงนี้นะกระชาตินะครับ935กระชาตินะ9 3 5กาชาดนะโอ้โห3ที่นั่งเลยนะครับผม ตารางนะอันนี้พูดถึงตารางแล้วก็ ก็มาช่วงนี้35ตัวนี้ด้วยนะสลับกาชาดเนาะไปโผล่กาชาดเมื่อวาน แล้วก็86ไม่มีเนาะนะ86ไม่มีนะสมาชิกนะแล้วก็ นกิจ479นะ479 79มาชุดนี้นะครับ79มาชุดนี้นะครับ479นะครับ3ที่นั่งมีไหมโอ้โห3ตรงเลยเมื่อวานนี้ครับ3ตัวตรงเลยนะเอ้า เนี่ย ไอ้โผล่นอยกิจนะ3ตัวตรงเลยเมื่อวานเนี่ยนะครับ สุดมากเลยเนาะ <laughs> แต่โผล่เฉพาะกิจ35มีไหม35ก็มาเอาเข้าชุดนี้อีกนะ เข้าชุดนี้อีก35โอ้โหเมื่อวานนอยกิจถือว่าเดินดีไอสถิติถือว่าเดินดีนะเอ้า เข้า3ตัวตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนี่นะครับ479เลยนะโอ้โหฟุกมากเมื่อวานเอ้า นะครับแล้วก็79อีก แล้วก็35อีกชุดนี้อีกเนาะนะครับ35นะครับ2รอบแล้วนะครับทั้งกระชากด้วยแล้วก็นอยกิจเนาะนะครับ79อีกเอ้า แต่3ที่นั่งไม่ลงเนาะ79 79 79ชุดนี้ นะครับผมแล้วก็พิเศษ613นะ43เนาะ613 43มีไหม43 43มาอีกเอ้า นะครับ13ไม่ลง13เด้งนะสำหรับเป็นตัวเด่นเนาะ เด่นเด้งนะเมื่อวานเอ้านี่นะครับผมเด่นเด้งนะเมื่อวาน เนาะ นะครับนี่เลยนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้53ตาราง นะครับแล้วก็ปกตินะ68893 68893ไม่มีนะครับแต่93เข้าตารางอีกนะ688ไม่มีอันนี้33เนาะนะครับผม93เข้าตารางนะชุดนี้ นะครับ เข้าตารางนะครับ ตาราง ฝั่งนี้มีเด่นตารางนะแล้วก็ VP นะครับ45517 45517อันนี้ ไปถึงแค่70ไปถึงแค่70นะครับแต้มเดียวเนาะเอ้านะครับ55ไม่ลงนะครับผมอ่ะสรุปนะเมื่อวานนะครับสรุปเมื่อวานนะครับกระชาตินี่นะครับ3ที่นั่งเนาะนะครับ935เนาะชุดนี้เฉียงนี้แล้วก็35กระชาติเนาะแล้วก็ นกิจ479ตรงเลยนะครับ3ที่นั่งตรงเนาะนะครับ479ชุดนี้แล้วก็35อีกชุดนี้เด้งอีกนะครับเมื่อวานนะครับแล้วก็43ชุดนี้นะครับพิเศษเนาะแล้วก็93นี่ ตารางเอ้านะครับก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานก็ดีใจครับมาชื่อผู้โชคดีด้วยนะครับผม นะทุกๆแนวทางถือว่าคัดหมดเลยมาชิเอานะครับ วันนี้ตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทาง ฮานอยสถิติผมนะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันไม่ชัดเจนยังไงสามารถที่จะพิมพ์ คอมเมนต์ผมได้เนาะนะครับใต้คอมเมนต์นั่นแหละนะอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์นะครับวันนี้มีแนวทางเลขธูปปู่วิสุวรรณโนแล้วก็แนวทางลาวพัฒนาถือว่าเดินดีนะ ลาวพัฒนาถือว่าเดินดีในสมาชิกทำ 2-3 รอบแล้วนะครับมานั้นชุดจับคู่เด่นนั่นแหละนะครับ วันนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รัฐบาลไทยใจร่มๆนะครับผม5 นอย สถิติเนาะวันนี้คัดแล้วนะครับผมวันที่ 5/11/68 เนาะนะครับเป็นทางสถิติผมนะขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะฝั่งนี้จะมีเด่นตารางในสมาชิกนะครับ นะครับสำหรับใครจะเข้าบ้านเขียวก็ BT 827เนาะ อ่ะมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะ เด่นนะผมเด่นนี่นะสำหรับวันนี้นะครับผม เด่น 3 5นะ วันนี้3กับ5นะเด่นนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่นะ วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะสลับสายออกกำลังกายเนาะนะถ้าจับคู่ก็3 5 5 3เลยมาชิกแล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับเด่น3นะ3 6 3 7นะ38นะเด่น3แล้วเด่น5ล่ะ59นะ51 52ข้าม50ไปวันนี้นะครับ เบิ้ลนะ33 55สลับในทางเบิ้ลเนาะ นะครับยังไว้ใจไม่ได้เบิ้ลเนาะ เมื่อวานนี้เบิ้ลมา88กับ55นะสำหรับเมื่อวานนี้นะสิ5จะมาไหมสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเป็นมัดรวมเนาะนะครับผม3553นะบางทีเข้ามาเป็นคู่เนี่ยมาเช็ควิธีปลอดภัยขึ้นในตัวเด่นเนาะนะครับ36 37 38นะครับเด่น3ผมเน้นนะครับ37 73เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนาะนะครับแล้วเด่น5ล่ะ59 51 52นะครับ59 51 52ผมเน้นนะครับ52 25เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเพื่อกันเนี่ยมาชินะครับนี่ระวังกระดูกหัวเนี่ยเนาะนะครับแต่เอาเฉพาะในตัวนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ตัวเน้นไม่เขียนนะครับ บางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยนะทุกตัวเลขถือว่าคัดหมดเลยในมาชินะครับเราเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัย33 55สลับในทางเบิ้ลเนาะนะครับ แคปเลยนะครับสำหรับชุดจับผู้เด่น2ตัว แล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่น3ตัวนะครับ3 5 9นะแล้วก็1 3 7นะแล้วก็8 5 2นะอันนี้คือในชุด3ไม่นั่งกับ3ชุดอีกที่เก่านะครับผม เมื่อวานนี้3ตรงนะ3ตัวตรงเมื่อวาน น้อยกิจนะครับผม มาตรงเลยเมื่อวานนะครับผมอ่ะฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะ ฝั่งนี้จะมีเด่นตารางเด่นตารางนะครับ เด่นตาราง วันตารางก็ถือว่าเดินดีนะครับสำหรับเด่นตารางเนาะ ทางเราพัฒนาแล้วก็ฮานอยแล้วก็รัฐบาลไทยนะสำหรับเด่นตารางนะครับผม นะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อสมาชิกนะครับผม มันไม่ค่อยสบายกันจะอ่ะมาดูเด่นตารางนะ ตารางนะมี 3มี7มี5มี2มี8นะสำหรับเด่นตารางนะครับผมเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางฮานอยสถิติทางช่องทางอบ่าวเลขเด็ดนะประจำวัน พุธที่5นะครับ พฤศจิกายน68เนาะนะครับแต่ตัวเด่นนี่ถือว่าคัดเลยนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่ต้องระวังไว้ด้วยวิธีปลอดภัยในตัวเด่นเนาะนะครับ36 37 38เด่นละ3ชุดนะสำหรับชุดจับผู้เด่นเนาะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับจะปลอดภัยบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยผมเน้น37นะได้เด่น5ล่ะ59 51 52นะผมเน้น52นะครับทุกตัวเลขเดี๋ยวคัดหมดเลยทางตัวเด่นตัวรองเนาะนะครับเบิ้ลก็33 55นะสำหรับในทางเบิ้ลวันนี้นะครับยังไว้ใจไม่ได้สำหรับในทางเบิ้ลเนาะสำหรับสายกระโดดหัวดูแล้วกันนะครับผมเอาเฉพาะในตัวเน้นอันนี้เขามี2ชุดเนาะนะครับอ่ะนะครับแคปเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี359 137แล้วก็852นะครับอันนี้คือ3ไม่นั่งเมื่อวานนี้ไปโปรนอยกิจ3ตัวตรงเลยนะครับ7 3 5 2 8สลับเด่นตารางวันนี้ตารางก็ถือว่าเด่นดีนะมาชิกนะครับอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในทางฮานอยสถิติผมเนาะเป็นมัดรวมนะทางช่อง เอาบ่าวเลขเด็ดในมาชิกขอเป็นวันดีๆสำหรับมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันคอยมาสองที่นั่งสามนั่งสลับวันนี้เนาะนะครับก็ถือว่าคัดแล้วนะครับผมอ่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกันไม่ชัดเจนอย่างไรนะครับไม่เข้าใจอย่างไรกับสูตรแนวทางก็คอมเมนต์ไว้ในมาชิกนะครับวันนี้มีแนวทางในธูปมงคลปู่เวสสุวรรณโนนะจุดขอพรละแล้วก็ มีเราพัฒนาถือว่าเดินดีนะครับสำหรับสูตรแนวทางนะครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมรัฐบาลไทยจะร่มๆนิดหนึ่งในสมาชิกนะครับผมเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับผมเนาะนะครับโชคดีพี่น้องทุกคนนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยไว้เจอกับผมที่ต่อไปสวัสดีนะครับ